Delivery!
เอาเอามา
It's a box full of I don't know.
โอ้
It's a box. I see something.
โอ้พี่น้องคะสวัสดีค่ะก่อนเมลี่
I feel something soft.
โอเคสวัสดี จากอิงแลนด์
Is it your head?
<laughs>
นะคะพี่น้องค่ะ
It's not my head.
เมลี่ไม่ได้ตื่นเต้นสวัสดีค่ะก่อน
Sorry,
เมลี่มาพี่ สวัสดีค่ะดีๆก่อน
Sorry,
เอาทำสวยๆสิโอเคพี่น้องคะอันนี้รอมานานแล้วน้องส่งไอ้น้องสาวเนาะน้องสาวส่งของมาให้
Mummy, I feel something soft.
อืม
Yeah, it's your mum's head.
วัน <laughs> น้องส่งมาวันศุกร์เนาะค่ะหมายถึงศุกร์ที่แล้วก็มาได้วันจันทร์ก็คือหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะคะศุกร์
<laughs>
Use the knife.
แล้วก็โอ
What now?
ไอ วีคหมายถึงว่า
The craft knife.
ตลอดอาทิตย์ก็คือมาได้
What crap?
วันจันทร์นะคะเนาะคืออาทิตย์กว่าๆซะพอน้องส่งวันศุกร์นะจ๊ะนะส่ง
The yellow one.
หก พันสี่ร้อยเก้าสิบ
Don't give it to your mum.
พี่น้องค่ะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ
No. Ah. My unicorn is in there.
อัน ใช่นั่นอยู่ในชุดอันนั้นแล้วเด้อค่ะชุดเตรียมที่จะเข้านอนแล้ว <laughs> หมายถึงชุดสบายๆหลังจากอาบน้ำเนาะพี่น้องตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว
England! England.
nearly seven o'clock ของมาส่งไมเคิลเด้ อ
Yeah, she'll be nearly nine year old time you get it home.
<laughs>
I see something!
แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแม่เปิดกันลูก
I see something!
Is it something soft?
น้องไม่ได้ตื่นเต้นร้ายพี่น้องคะ
Yeah, well, that's why I'm sat here.
ได้อะไรบ้างคะคุณเป็นห่อห่อเขาห่อมาให้อย่างดีเลยค่ะ
Oh, what is this?
เป็นห่อ
Right, get a box of matches.
What is this?
Let's have a fire.
This isn't the pocky. This is eyebrow liner.
Oh,
โอ้อันนี้ของแม่อันนี้คือพี่เอ็นพี่หน่อยค่ะพี่หน่อยส่งให้วันเกิดตั้งแต่วันเกิดทรายเนาะค่ะเป็นพวกเครื่องเป็น
yeah.
That.
ดินสอเขียนคิ้วเครื่องสำอางหรือแม่จ้ะวันเกิดทรายตั้งแต่เดือนเมษาส่งไปบ้านที่ไทยเนาะพี่น้องแล้วทีนี้
Where is it?
Yeah.
ก็เก็บไว้เดี๋ยวให้น้องส่งมาทีเดียวสันไส้มา
Mummy, what is that?
อะไรนี่ลูก
What's this?
ห่อมานี่ดีอันนี้เป็นชุดแม่สรุปอันนี้เป็นชุดเดี๋ยวทรายจะเอาให้ดูว่าชุดอะไร
That. What is this?
พี่หน่อยตัดให้หมายถึงว่าสั่งตัดให้นะ คะ
What is this?
ถ้าแกะได้ก็แกะ เลย
That's my unicorn!
แกะเลยลูกถ้าแกะ ได้
That's my unicorn! Come on, unicorn, you can't breathe.
How many unicorns do you need?
I don't know how many.
Anything in there for me?
No.
Yeah, can you find? Can say for you some.
Oh, here we are, Pocky.
That's my pocky! That's mine.
Thank you.
I only
Nuts, I'm not licking the nuts.
อันนี้ของไมรีเอานี่
Yeah.
ขอบคุณค่ะป้าอ้อป้าอ้อส่งมาให้อันนี้ของป้าอ้อส่งให้วันเกิดเมรีค่ะวันเกิดของเมรีอัน นี้
It's not even my birthday.
ก็ยังหรือไปเอาไปให้ไปดูหน่อย
Daddy!
That's not a unicorn, it's like a hippopotamus, isn't it?
ยูนิคอร์น
Is it?
Yeah.
Yeah. Look, it has a horn.
ขอบคุณค่ะป้าอ้อ
Where my storybook?
แล้วนี่อันนี้ของอันนี้มั่ง story book นี่
Yeah, I'll have one of them now. Who, who bought them?
จัน
Thank you, Jan. Cop and cab. Can I have a...
จันคือน้องสาวทรายนะคะจัน
Coffee cat.
โอ้ซื้อมาเยอะเลยให้พ่อไม้ กับให้น้องเมลีค่ะ
Let me try one.
เป็นป๊อกกี้กับขนมอันนี้
No. What's that?
ขนมจ้ะขนมลูก
What's that?
ขนมนี่ป๊อกกี้
Oh.
ให้พ่อไม้
Yeah, I'll have a try Pocky then, thank you.
อ่ะ
What is it?
ไมเคิลชอบ
Oh.
If you don't like, do you like that flavour?
Yeah, I like both of them.
Yeah.
อันนี้เป็นไอ้นั่น
Well, which one don't you like?
It don't matter.
ยังก็ ทุเรียนกวนจ้ะ
My
ทุเรียนกวนนะพี่น้องเนาะ
storybook. Storybook nowhere.
เอาหาดูสิเหรอลูก อันนั้นเป็นของแม่หรอกนะตอนนั้นน่ะ
Mm.
แล้วก็จะมีพริกจ้ะพริก อันนี้ชัยรู้แล้วว่าต้องซื้อมาเพราะว่าอันนั้น
Oh, what is this?
เพราะว่าน้องสาวถามว่าจะเอาพริกไหมก็เลยเอาค่ะพริกพริกดิบโอ้บแมนพริกแห้ง ค่ะพี่น้องค่ะพริกแห้ง
Oh, this looks good.
ตอนนี้ใส่เนี่ยยูพี่น้องคะหน้าสดบริท่าแป้งเด้อพี่น้อง ไม่ได้ทาแป้งอะไรเลย
Is that my storybook?
อย่าเอาไปแกะ
That's my storybook.
ไปแกะดู
That's my storybook.
จ้า
Bubble wrap.
อันอีกอันนึงโอ้ทิวลี่ทิวลี่น้องชายส่งมาให้น้องเมลีค่ะเขาซื้อให้เมลีให้พ่อไม้นั่นแหละ
No
You want one?
เอาไหมเขา
thanks.
this one night
It's double wrap there.
Hey, do you want one?
No thanks.
You want one, sir?
I'm gonna name Mummy.
not yet not yet
You're too late, I'm gonna eat a lot.
yeah you can eat all ละ
Mummy, I'm gonna name this Pinky.
yeah okay
Mmm.
She had this little sister.
นี่ชุดชุดที่พี่หน่อยตัดให้ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่หน่อยซื้อพี่หน่อยตัดจากร้านค่ะเนาะในวันเกิดของ ทรายนั่นแหละจ้ะเดือนเมษา
Oh, this looks good. I like this.
Whose is that?
บะมี่ไหมคือ
What is it?
dress เดี๋ยวจะลองใส่ดู
Mummy, Mummy,
ยังไม่รู้ว่า
Mummy,
จ๋า
A B C D.
โอเคค่ะ น้องมิลีตื่นเต้นมาก พี่น้องตื่นเต้นกับตื่นเต้นเกิน แต่บอกว่าให้เปิดพรุ่งนี้พร้อมญาติเพราะมันดึกแล้วแม่ยังแม่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ทาแป้งอะไรเลยว่าสันนั่งกับแบบ อยากเปิดวันนี้เปิดเปิดแม่มาสันเออก็เปิดเปิดเลยมาสันพี่น้องเอ้ยนี่ว่าได้ของไอ้ส่งมาก็มันก็เหมือนของขวัญจ้ะมันก็เหมือนของขวัญพี่น้องเด็กน้อยดีใจ
Yay, all my presents.
อันนี้จะเป็นเสื้อกั๊กหรอจ้ะคู่กับคู่กับกระโปรงตัวนี้ มันเป็นกระโปรงเดรสคู่กับเดรสอุ้ยเขาแถมดอกไม้ด้วยมาสันพี่หน่อย
Hmm.
พี่หน่อย พี่ สาวที่รัก
Whose is that?
ไอ้ with this one ไหมคะ
Mummy, I got two Storybook.
จ้า
They're very big.
ถุงนี้เป็นอะไรโอ้ยหลายอารมณ์พี่น้องเอ้ยมูเจ้าน้องมิลลี่ขนลงมาตื่นเต้นหลายอันนี้น้องสาวไซนุชนานุชส่งมาเป็นปลาหวานค่ะหมูหลายแพ็คเลยปลาหวานหนึ่ง
Mommy,
สอง
A B C D.
จ้าสามแพ็คแล้วก็มีปลาหมึกอีกสองแพ็คอันนี้ก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อย
Mummy, look.
ที่ไปรษณีย์บ้านเราจ๋าเขา
That's a lot of stories.
จ้าดีแล้วค่ะเขาจะจัดให้ดีมากเลยน้องชายว่าเขา
A four pages.
น้องสาวนะเขาว่าคนที่ไปรษณีย์ช่วยช่วยอันนั้นนะจ้าพี่น้องช่วยทำให้เห็นบออยู่ในอันอย่างก่อการกระเทศเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรอันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อยใส่อยากกินน้องสาวก็ซื้อมาให้สามแพ็คพี่น้องปลาเล็กปลาน้อยไว้ทอดกินว้าว
I got two big books.
เหี้ย
Two of them. Daddy, look.
อันนี้ก็ปลาทอดกรอบนะนุชซื้อมามั้ง
Who, who bought you them?
Look.
ปลาทอดกรอบพี่น้องคะ
Gina.
Very kind of her.
ปลาทอดกรอบสอง อัน
She brought me storybook.
Try one of these.
โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์เมลี่น่าจันซื้อให้แม่
For me.
เป็นตัวตัดนู่นของหนูตัวตัดพี่น้องน้องสาวซื้อมาฝาก
Daddy, don't eat
ตัว ตัด
Here then, I'm going to try one here.
everything.
หุ่นไม้ก็กินอยู่หุ่นจ้า
Yeah. No,
Yeah, them oatmeal.
don't eat.
ไม้ก็กินอยู่หุ่นน้องไม่ได้หวงว่าได้ดีอยากกินทุกอย่าง นะ
I'm trying one of these biscuits now.
Making ทุกอย่าง No eating everything.
เอ้ยให้พ่อ ให้พ่อกินเลยลูกให้พ่อกินเลย
Not everything now.
Food's meant to be eaten, Millie, not looked at.
Yeah กินเลยกินเลย can you can eat Michael
I want to save it for my birthday, which is in four, three weeks.
อันนี้อะไรนี่เมลี อันนี้ใส่กัน
We'll take them toys upstairs then.
กระแทกอีกใช่จะได้ดูว่าอะไร
Hmm.
โอ้
Save them as well.
อันนี้เป็นกล้วยพี่น้องคะนี่ใส่อยากกิน
Bananas. Bananas. Ina.
เอามาให้แม่ดูซิอันนี้อะไร
Thai storybook.
อันนี้เป็นจากป้าอ้อค่ะขอบคุณป้าอ้อนะคะป้าอ้อค่ะอันนี้เป็นไอ้
Pinky.
story หมาย ถึงนิทานสำหรับไทยกับอังกฤษ
Who bought you that?
Gina.
ไหมคะเป็นอันเดียวกันภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
It's a funny book here.
ห้าสิบเรื่องแล้วก็นิทานอีสปสอนหนูน้อยอีกห้าสิบเรื่องตัวนี้ค่ะ
Hmm.
สองอัน
I've never seen a unicorn look like that.
อันนี้จะเป็นกล้วยเขาใส่กันกระแทกมาเลยค่ะ นี่
Go on.
เขาใส่กันกระแทกมา
My chocolate.
จะเป็นกล้วยแต่
Are you gonna eat it?
No.
ก็ยังจะยังแตกอยู่ด้วยจันเลยก็ยังแตกอยู่ยังก็ไม่เป็นไร
Yeah. Stop putting all trash in there.
ค่ะ
Trash go in here. Trash go in there. No, trash don't go here. Mummy, I'll get them out for you.
ทำไมล่ะลูกหนูจะเอาไปทำอะไรกล่องนี่ก็แตกอยู่ในน้องนุชเอ้ย
Making something.
กล้วย กล้วยอะไรนะเขาเรียกไหมกล้วยทอดอะแม่จ๋าที่มันกรอบๆหยุดที่แบบ หยุดกินไม่ได้นะแม่
Come on, Rachel. Let's get in our van.
Mummy, this is my van.
Yeah.
Beep, beep.
อันนี้จะเป็นพวกน้องสาวทำมาให้ค่ะ เป็นพริกป่นพริกป่นแบบบ้านเราหอม โอ้ยกินได้เป็นปีเลยจ้าสองถุงแล้วก็ข้าวคั่วอีกสองถุงพี่น้องคะใหญ่ๆ เลย
Just a minute. Put your head, put your head down. Just put your head down.
น้องมลีได้ของตัวเองแล้วก็นั่นเลยจ้ะ ก็เล่นแล้ว
Daddy, let me inside.
ได้ของอันที่เพิ่นอยากได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นไอ้มะม่วงกวนพี่น้องคะ
This could be a good hiding place.
มะม่วงแผ่นบ้านเฮาเอิ้นเห็นไหม เยอะเลยจ้ะ สองถุง สองถุง สองถุงใหญ่ๆเนาะ
Bubble wrap. We all like bubble wrap.
ป้านี่แหละจ้ะพี่น้องคะ
He farted.
โอ้นี่เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งเขาซิ่วมาอย่างดี
What are them things there, them boxes?
I think I think fish Megan. Uh I don't know. Can you read have in
Is it a snack or do you use it for cooking?
snack? You want to eat? You want to try?
Let me try one then.
Yeah. You want to try? I think fish. โอ้อันนี้เป็นอันนั้นค่ะ อุ้ยเขา
forty baht, one pound.
ข้าวแตนตัวนี้น่ะเขาห่อแบบนี้ไม่แตกเด้อจันเด้อดีอยู่แบบนี้ต้องห่อแบบนี้จันแบบนี้โอเคมากเลย เวลาได้ของแบบว่าเหมือนเป็นของขวัญนะพี่น้องเหมือน
Oh, do you know how to open that?
ต้องเปิดของขวัญ
Or is it just me?
เอาชิมเบิ้งมีมาอยากชิม เป็นปลาทอดกรอบมันไหมคะ อันนี้เป็นขนมที่คุณย่าชอบก็ซื้อมาฝากย่าด้วยเนาะข้าวแตนไหมพี่น้องข้าวข้าวแตนไม่โบอันนั้นเด้อ
Not bad.
ฮะ
All right.
Yeah, snack. Yeah, alright.
Mm, nice. Mm.
Nice ไหมเคยมา alright มาสั่นนี่กล้องแบบนี้
It's alright.
เหมือนกับเป็นปลาไหม
Tastes like crackers.
เป็นปลา แล้วนี่ข้าวแตนไหมนั่นจันบ่แตกบ่แตกโอเคมากๆเลย
Is it, is it healthy?
No.
Yeah, I think so. ข้าวแตนแผนกชิมคุณยาชิมอยู่คุณโอ้อันนี้ก็จะเป็นกระยาศาสตร์จ้ะกระยาศาสตร์กระยาศาสตร์แบบซองเล็กน้องสาวส่งมาให้พี่น้อง อันนี้ก็อีกข้าวแตนอีกแบบหนึ่งคุณย่าชอบจะเอามาฝากคุณย่าอู้นี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ นี่ละเนาะอันนี้เป็นคิวลี่ขนมคิวลี่ไว้ให้พ่อไม้กับน้องเมลีป๊อกกี้ว้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
Hey.
น้องเมลีรอมาตั้งหลายไอ้วันจ้ะวันไหนจะได้สักทีเมลีว่าเนาะนี่แหละได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวใส่จะไปลองใส่ชุดให้พี่หน่อยดูส่งเอ้ยหมายถึงจะเอารูปให้พี่หน่อยส่งให้พี่หน่อยดูว่าใส่ได้ไหมใส่ยังไงสวยไหม <laughs> นะพี่น้องเนาะ
He plays Roblox.
Try one.
รอมานานแล้วเมลีรอนานมาก
Scappy plays Roblox. Scappy plays Roblox.
อืมไหน
Mm, better stop eating because I'll eat too many.
ไม่เคยนี่ไม่เคย
Yeah, yeah.
ข้ามแล้ว
They're delicious of them.
เนี่ยอันนี้แซ่บแซ่บตัวนี้
You do it like that.
นี่แหละพี่ น้องคะ
Seven, six sevens, and you go forty-two, like that.
Six seven forty-two. I thought it was sixty-three.
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะพี่น้องคะ
Bye bye.
นี่แหละได้ของฝากมาเดี๋ยวจะฝากเมลีกลับไปเด้อ นะจันเอาเอาฝากเมลีกลับไปที่ไทยนะคะ
Bye bye.
<laughs>
Ah!
โอเคเมลี
No! I'm coming back to Thailand. Bye bye. I love Thailand. Woo! ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ด้วยค่ะ Bye bye.
ไป Daddy send send to Thailand Daddy send Mary to Thailand.
Yeah.